ดนุพรตอกย้ำ 31 ตุลาคม เลือกแค่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่แคนดิเดตนายก ที่รัฐสภา นายดนุพร ปุณณกันต์ สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าว ที่นายสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย จะลาออกและไปตั้งพรรคใหม่ว่า ตนได้ตรวจสอบตั้งแต่เช้าแล้ว หลังจากที่เป็นกระแสข่าว โดยได้ประสานกับทางนายรัฐคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ลูกชายของนายสุทิน เมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกัน ซึ่งได้เรียนมาว่าการตั้งพรรคใหม่เป็นแนวคิดของนายสุทินเมื่อนานมาแล้ว เป็นแผนว่าหากพรรคเพื่อไทยมีปัญหาในอนาคต เช่น หากไม่มีใครมานำพรรคต่อแล้ว สสอาจจะแตกฉานซ่านเซ็นไปพรรคนู้นพรรคนี้ นายสุทินจึงคิดว่าอาจจะเป็นแผนที่สองที่จะต้องตั้งพรรคขึ้นมาเอง เพราะไม่อยากไปพรรคอื่น และตอนนี้ก็กำลังประสานกับนายสุทินเป็นการส่วนตัวอยู่ เมื่อถามว่าถ้าประเมินสถานการณ์ภายในพรรคและนายสุทิน กระแสข่าวนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน นายดนุพรกล่าวว่ายังไม่อยากรับรองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่จะต้องขอพูดคุยกับนายสุทินเป็นการส่วนตัวก่อน จึงจะยืนยันได้ ตอนนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดากันไปว่าจะเป็นตามจริงหรือไม่ เมื่อถามว่าการยกเครื่องใหม่ของพรรคเพื่อไทยไม่ทำให้สมาชิกเพิ่มมั่นใจได้เลยหรือ นายดนุพรกล่าวว่า ขอเรียนว่าวันนี้เพิ่งเริ่มต้นหลังจากที่อดีตหัวหน้าพรรคเรื่องของการยกเครื่องใหม่และลาออก โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคก็คงจะต้องให้เวลาและสร้างความเชื่อมั่นกับสมาชิกที่อยู่ ว่าเราพร้อมไปต่อและสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีหน้า ผู้สื่อข่าวถามว่าในการเลือกหัวหน้าพรรคพรุ่งนี้จะมีรายชื่อเพิ่มเติมที่ทำให้รู้สึกว้าวได้หรือไม่ นายดนุพรกล่าวว่าว้าวหรือไม่ว้าวอยู่ที่มุมมองของประชาชน เพราะอย่างที่ตนเรียนว่าที่ประชุมพรรคเมื่อวานเองก็มีหลายมุมมองทั้งรุ่นใหญ่หน่อย เช่น นายจาตุรนต์ฉายแสง นายประเสริฐจันทรรวงทอง ส่วนจะมารุ่นเล็กก็มีชื่อของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นายสรวงศ์เทียนทอง และมีอีกหลายคนที่มีการเสนอเข้ามา อยู่ที่ว่ามุมมองเป็นอย่างไร เชื่อว่าวันนี้เป็นการประชุมสภาเป็นวันสุดท้ายก่อนปิดสมัยประชุม สส.ก็คงมีการพูดคุยกัน พรุ่งนี้ก็คงมีการเสนอชื่อ คนที่พรรคคิดว่าเหมาะสมขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค เมื่อถามว่าส่วนตัวมองว่าจะสู้หัวหน้าพรรคอื่นๆได้หรือไม่ นายดนุพรกล่าวว่า เชื่อมั่นว่าเราจะพิจารณาโดยฟังจากข้อมูลรอบด้าน และคัดสรรคนที่เหมาะสมที่สุดมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขอเรียนว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเรียนว่าวันนี้เราไปถึงการยกเครื่องของพรรคใน step แรกก็คือมีหัวหน้าพรรคมีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ต้องพูดคุยในระดับต่อไป